ยน่าสิ
ก็ต้อง
ก็ลุ้นกันว่าถ้าเกิดเขาไม่เชิญไปเดี๋ยวพี่ซื้อตั๋วไปเองเลยไปเที่ยวด้วย
เกาะล้อไปเกาะหลังคาไป
ต่อยเลยกัน
คารถตู้ไป
เออ อยากไปเที่ยวแล้วเนี่ย
อืม
อดใจรอกันหน่อยนะครับทุกคน
พี่ด้วย
ครับ
นะ
ครับ น่าทุบจริงๆแซวแซวแซว
แซวแซว
เออเราเพิ่งไปคิดเรื่องหนึ่งมาเว้ยเพราะว่าเราเป็นคนโสดเนี่ยใช่ไหมเราเป็นคนโสดต้องบอกถึงตัวเราก่อนเราไปคิดอยู่เรื่องหนึ่งมาเว้ยว่าแบบว่าทำยังไงคนคนนั้นถึงอย่ายิ้มอย่างนั้น
ถึงจะ
<laughs> มันรู้
ถึงจะ
<laughs> หยุดก่อน <laughs> ไม่ถึงจะแบบว่าเฮ้ยเราเป็นโสดมานานมากแล้วไงแต่เราต้องหาวิธีการจีบเขาให้ได้เขาอาจจะไม่สนใจเรา
<laughs>
เราจะต้องทำยังไงให้เขาสนใจเราถูกไหม
ใช่ครับพี่
อ่าง่ายๆเว้ยถ้าอยากให้เขาตอบเราหรือว่าให้เขาทักเราก่อนดังนั้น เราต้องยืมเงินเขา แล้วไม่คืน
เขาจะได้ทักมาใช่ไหม
ทุกวัน <laughs> เราจะไม่คืนเงินเขา
เป็นมุกจริงเนี่ยพี่
เรื่องจริงเราจะทำเราจะไปขอยืมเงินเขา
อันแน
เราจะบอกว่า
่ อันแน่
ล้อล้อเล่นล้อเล่นมันเป็นมุกทุกคน
<laughs>
<laughs> โอ้ย ไอ้ตัวสีเขียวเดี๋ยวก่อนนะจะทุบให้เดี๋ยวก่อน
อ่า
โอ้ย
เขาบอกไม่ได้
โอ้ยแต่ละคน
ผมไม่ได้แต่เกี้ยทักไปยืมตังค์อะไม่ได้
อืม โอ้ยอย่างคุณอูทักไปยืมตังค์ก็ไม่ใช่เรื่องแล้วนะ
อ่า โอ้ผมก็ไม่ได้อะไรอย่างนั้น
โอเคเฮ้ยเธอพูดถึงน้องจูหน่อยแมวเป็นไงบ้างที่บ้านยังอยู่ดีมีสุขไหม
ไปเรื่อยๆนะพี่แต่ว่ามีช่วงมีบางช่วงที่แบบผมไปอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วพอแบบกลับบ้านไปอะอยู่คอนโดเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยกลับบ้านไปจูจำไม่ได้ จูวิ่งหนี
โอ้ยสงสาร ไม่แล้วคิดว่าจะเลี้ยงแมวตัวใหม่ไหม
อะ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 
คิด ไม่เราถามเธอเฉยๆอยากได้แมวแบบพันธุ์ไหนอะไรยังไงเป็นความแบบ
พูดไม่ได้ อะ
อ่ะพูดไม่ได้เหรอ จูจู
พูดไม่ได้
อ๋อ
หรือพูดได้
ไม่ถามว่าพูดไม่ได้พูดไม่ได้โอเค
พูดไม่ได้
ห้ามห้ามห้าม ถามอะไรเธอดีวะถามอันนี้ดีกว่าถามนี้ดีกว่า
<laughs>
ถามว่า ถ้าหมดโควิดที่แรกที่จะไปเที่ยวคือที่ที่ไหน เออ ถ้าหมดโควิดเลยนะมีโอกาสได้พัก
บินได้ ได้ด้วยใช่ไหม
ฮะ
บินไปต่างประเทศได้ใช่ไหม
อ่ะอ่ะสักประเทศหนึ่งก่อน
อ่าเอาเป็นสวิตเซอร์แลนด์แล้วกันผมพูดบ่อยมาก
มันสวยเหรอหรือมันยังไง
สวยมันอากาศดีมากๆแล้วผมชอบแบบเที่ยวธรรมชาติพวกนี้ไงผมชอบไปเขาไปดอยแล้วสวิตเซอร์แลนด์คือแบบโอ้โหที่สุด
โอ้โห ไม่เคยอยู่ในหัวฉันเลย
เอาพี่ search ดูดิแบบลอง search สวิตเซอร์แลนด์แล้วแบบดูคลิปที่ประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นไปทำอะไรพี่ไปหา FC ผม
โอ้ย <laughs> ไม่เราอะเราเคยเห็นคลิปหนึ่ง
ไปด้วย ไปหา
อะไรนะ
แฟนคลับกัน
เออได้ไม่แต่เราอะอยากไปญี่ปุ่นเพราะว่าเราเคยเห็น ไอ้ท่อน้ำทิ้งเขาอะ น้ำเขาใส่จนแบบปลาคาร์ฟอยู่ได้อะ
เอาพี่อยากลงไปว่ายเล่นใช่ไหม
เฮ้ยสวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโพอยากจะโดนช้อนแกง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไงวะเฮ้ย
โอ้
มีใครมาอีกไหมฮะอยากคุยกับน้องกัฟหรือเปล่าวะหาคนขึ้นมาอีกคนหนึ่งอะ อยากจะโดนช้อนแกงเลยตอนเนี้ย เอ้ย คิดถึงพี่เบสล่าสุดเราผู้จัดการน้องกราฟล่าสุดผมเคยเห็นในIG story ตกใจนึกว่าฉีดไล่ยุง <laughs> เห็นว่า
รมควันรมควัน
เออลงควันเพื่อความปลอดภัยของน้องกราฟไงเออก็ต้องดูแลกันไป
ถูกต้อง
อันไหนเนี่ย ห้าวมากมีคนบอกห้าวมากคุณกราฟเป็นเด็กน่ารัก
ควรกันนะ
อะไรนะ
ผมนี่ผมไม่เคยแกล้งพี่มายเลยบอกให้ มีแต่พี่มายอ่ะแบบชอบแบบผมนั่งนั่งอยู่ก็แบบมาจิ๊กจิ๊กจิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
พูดอีกทีดิ <laughs> จะอึกเลยนะ <laughs> ไอ้แสบเดี๋ยวก็จะทุบหลังแอ่นกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไปกินข้าวไปพี่
ไปละไปละไปละคิดถึงเด้อ
ได้
ฝากความคิดถึงก่อนพี่เบสหนึ่งทีรัก
เดี๋ยว จะไปแม่พี่เพชรครับ พี่มายพี่มายฝากถึงครับ
ไหน <laughs> เสียงดังขนาดนี้แสดงว่าทำกับข้าวกินอยู่ <laughs> ไปละฮะบ๊ายบายครับ
<laughs> เจอกันครับ ออกไงนี่ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับว่า คนอื่นขึ้นมาก็ทักทายถามสารทุกข์สุขดิบ นิดหน่อยแล้วก็ไป เห็นไหมพอพี่ไมค์ขึ้นมาโห ยาว ไอ้ฮัก ตัวหนากำเจ้า คืออะไรครับ ไอ้ฮักตัวหนากำเจ้า ไม่รู้เหมือนกันครับพี่เขาพิมพ์มา กำเจ้าครับพี่ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมชวนพี่ๆแฟนคลับมาคุยด้วยบ้างแล้วกัน สักคนไทยหนึ่งคนพี่ๆ inter fan หนึ่งคนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอคุยเสร็จเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลง แล้วนะครับผม เรามาเล่นเกมถามคำถามกันดีกว่า มีใครจะตอบถูกไหม เอาเป็น พระอะไรไม่ห่มจีวรครับผม มีใครตอบถูกบ้างครับ พระอะไรไม่ห่มจีวรครับ พระอาบน้ำ <laughs> ไม่ใช่ครับ พระโลพะโลก็ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่พะโลครับ พะแนงก็ไม่ใช่ครับ พระรามแปดก็ไม่ใช่ครับ พระปูนก็ไม่ใช่ครับ พระอาทิตย์ก็ไม่ใช่ครับ พระนครศรีอยุธยาไม่ใช่ครับ ผมเฉลยเลยดีกว่าคำถามนี้มันกว้างไป คำตอบก็คือ พระนะจ๊ะ แพะนะจ๊ะ <laughs> ผมเปลี่ยนคำถามดีกว่าคำถามนี้มันค่อนข้างจะเปิดไปหน่อย เอาเป็น เอาเป็นอะไรดีนะผมถามเกี่ยวกับอะไรดีนะ ถามว่า ถามว่า ถามว่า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 อะไรดีอะคิดไม่ออกครับ ถามว่าถามว่า มาพระเจ้าตากที่วงเวียนใหญ่ยกขาข้างไหนครับ สุ่มเลยลูกโอเคงั้นผมสุ่มเลยนะครับ จัดไปครับ ผมสุ่มพี่คนที่เสนอมาเนี่ยแหละครับ อันนี้เป็นพี่แฟนคลับชาวไทย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ชื่อฟ้าค่ะ
ฟ้าเหรอครับ เป็นไงบ้างครับพี่ฟ้า
สบายดีค่ะ อุ้ยฟิลเตอร์ก่อน แป๊บนึง
<laughs>
ไม่ได้
มีตอบข้างเมอร์รี่คิงนะครับ
ต้องมีฟิลเตอร์
ผมสุ่มไปเรียบร้อยแล้วครับ
กราฟเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับอ๋อเปล่าครับบอกพี่ๆที่เขาตอบกันมาครับ
อ๋อ <laughs> เป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็เรื่อยๆครับผม
สบายดีไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ก็สบายดีครับ
ทำงานเยอะหรือเปล่าครับ
ไม่เท่าแต่ก่อนครับช่วงนี้ก็ดีที่แบบเราก็ หลับ
ช่วงนี้ได้นอนหรือเปล่า
นอนครับช่วงนี้ได้นอนเยอะเลย
มีลูกกัฟด้วยนะ
น่ารักครับผม
<laughs>
อืม
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะกราฟ
ได้ครับ
เดี๋ยวมีเพื่อนแอบมาดูไลฟ์อ่ะ
อ่ะ
ช่วงนี้ถ้าออกไปไหนอย่าลืมใส่แมสและพกเจลแอลกอฮอล์นะครับ
ได้ครับผม พี่ด้วยนะฮะ
ติดตามผลงานตลอดนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่จะซื้อทีวีมาดูกัฟเล่นละครแล้วนะ <laughs> เอาไปคุยกับคนอื่นบ้างแบ่งไม่เขินไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่ขอแคปหน้าจอได้ไหมอ่ะ
ได้ครับผม
ทำหน้าน่ารักน่ารักหนึ่งสอง ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับไปเจอกันนะครับ
ครับ
เออ เมื่อกี้ เอาพี่แฟนคลับชาวไทยอีกสักคนละกันครับ ผมสุ่มนะครับผมบอกเลยว่าครั้งนี้ผมสุ่มเลยนะครับ ใครดีนะ นกอีกแล้ว เขาบอกว่านกอีกแล้ว ผมสุ่มไปแล้ว
แค่เดือดไอ ได้เหรอ สวัสดีค่ะ
นกเหรอครับ
ค่ะ
นกเหรอ
นกค่ะนก
นะฮะ ไม่นกแล้วนะครับ
เฮ้ยน่ารัก น่ารักร้องไห้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวุ้นค่ะ
น้องวุ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องวุ้นเรียนอยู่ชั้น
อืม เออปีนี้ขึ้นม.6 ค่ะ
ม.6 โอเคตั้งใจเรียนนะครับ
อวยพรให้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ขอให้ เอ้ยยังไม่ขึ้นมหาลัยนี่หว่าก็ขอให้ตั้งใจเรียนละกันขอให้ เรียนจบม.6 ด้วยเกรดดีแล้วก็อยากจะ เข้าในคณะที่ตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
พี่กัฟ save ไลฟ์ด้วยนะคะ
ครับผม
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับเช่นกันนะครับไว้เจอกันนะครับน้องวุ้น
ค่ะ
บายครับ
บ๊ายบายค่ะ
มาครับผม เราคุยกับพี่ๆแฟนคลับชาวไทยไปแล้ว2คนนะครับ คนสุดท้าย เอาเป็น พี่ inter fan แล้วกันครับผม Who want to talk with me ชนก รอเรือชัดมากเขาบอกรอเรือต้องเป็นรอเรือ รอริงต้องเป็นรอริงเอ้าเฮ้ยทำไมรอลิงกระดกลิ้นเอ้าก็เรือนั่งอยู่ในลิงไงเขาไม่ได้ลิงนั่งอยู่ในเรือแฮ่ <laughs> บุญไม่ถึง นี่ไงมี เราจะสุ่มพี่ๆ inter fan มาแล้วครับหนึ่งคนผู้โชคดีคนนั้นผมสุ่มไปแล้ว Hello
สวัสดี Oh my god เอ๊ะนะ
What is your name?
เอาค้างไป Hello สิงคโปร์ พูดไทยได้ ดีภาษาไทย Can you speak Thai?
นิดหนึ่ง
นิดหน่อย เรียนจากที่ครับ
Sorry?
Where do you start a Thai language?
Why series? ละคร Gulf, are you working out because of the drama? Working out?
ครับ
What's the next role you want to play?
โอ้
Drama ละครคุณใจคุณใจ
Tell about that now and
Oh, okay.
coming soon.
<laughs> Everyone wants to see you act now. We'll wait patiently. Yes.
Again, please.
We will wait for you patiently. Interfans will wait.
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
Your singing is good.
โอ้ thank you in for what was it?
Thank you in Singapore.
Yes.
It's just thank you.
อ๋อ
Singapore language is English.
Thank you.
Thank you.
เอาบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
No, I don't want.
ครับ
<laughs> Bye. See you.
บ๊ายบาย
Alright, end this. Oh.
นะฮะก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับการไลฟ์ในวันนี้นะครับก็ ก่อนจบไลฟ์ผมมี ของที่อยากจะมา เซอร์ไพรส์พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนครับ ยังไงก็ ฝากรอติดตามด้วยนะครับผมวันนี้เวลา 4 ทุ่มนะครับทางช่อง YouTube กลัฟ คณาวุฒินะครับก็หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะครับผมเวลา 4 ทุ่ม อย่าลืมนะครับเจอกันที่ช่อง YouTube กลัฟ คณาวุฒินะครับแล้วก็ไปรอดูกันว่า ของขวัญอันนี้เนี่ยที่ผมมาเซอร์ไพรส์พี่ๆเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนไปนะครับผมก็ขอฝากนี่ครับ โมโมโกะคอลลาเจนนะครับผม นี่ ครับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับก็ search ใน Google ได้เลยนะครับผม และก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ DR Drink ครับ ใครนะครับที่มองหาน้ำวิตามินดีๆนะครับผมแนะนำ DR Drink เลยครับผมเพราะนอกจากน้ำจะดีแล้วพรีเซนเตอร์ก็ดูดีด้วยครับผม <laughs> คิดถึงนะครับ คิดถึงเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับผม
มีคนบอกว่าแจ็คมา อ่ะแจ็คมาค่ะ
ไหนครับพี่แจ็ค
แจ็คแฟนฉัน
พี่แจ็คแสดงตัวหน่อยครับพี่ อ๋อนี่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 น้องชาย
น้อง อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องครับพี่
พี่แก้ผ้าอยู่อาบน้ำเพิ่งเสร็จ โทษที
โอเคพี่งั้นพี่ไปใส่เสื้อผ้าก็ได้ครับ
เคยเห็น ฮะ
พี่ไปใส่เสื้อผ้าก่อนก็ได้พี่
ดาราเห็นตูดพี่เยอะนะน้องเคยเห็นยัง สบายดีนะ
ถ้าพี่โชว์ผมก็ดูอ่ะ
ได้แป๊บนึง
<laughs> ผมล้อเล่นพี่
โอเคโอเค แล้วสบายดีนะน้อง
สบายดีครับ
โอเคไม่พี่จะคุยกับน้องเรื่องว่า ถ้ามีชอบของเล่นอะไรเงี้ยสนใจบอกพี่ได้นะ
ได้ครับพี่
แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะแล้วก็คิดถึงนครเนาะ
ได้ คิดถึงครับพี่
เออ Free Fire เพิ่งได้ร่วมงานกับแกเองอะ
ใช่พี่วันนั้นตอนรู้ข่าวคือแบบโอ้โห ผมโคตรช็อกเลย
เออน้อยมากเลยเครียดเลยอ่ะ
น้อย พี่วันนั้นผมน้อย อะ
แม่งแบบไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยอ่ะแม่ง ไม่คิดว่าแกแบบไอ้นี่ด้วยนะเว้ยเอาจริงแบบไม่คิดว่าแกแบบคือพี่ว่าแกยังอยู่อ่ะตอนเนี้ยแบบ แม่งเซ็งว่ะ
ใช่ สงสาร ครอบครัว
เนาะ
ใช่
อ่ะอันเดี๋ยวพี่ใส่เกงในก่อนว่ากันน้องแล้วเดี๋ยวพี่ไปทำไป
ไปเจอกันครับพี่
แฉโอเคคิดถึงครับสวัสดีครับ
เจอกันครับ
ครับ
ก็ วันนี้ผมก็ว่าน่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผมก็ ขอกล่าวลา พี่ๆทุกคนใน ห้องประชุมแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆเราจะมา นั่งคุยกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ใครที่ไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์ด้วยก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าเรายังมีเวลาให้ไลฟ์กันยาวๆแน่นอนครับผม ยังไงก็ ไว้เจอกันนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนไว้เจอนะครับ